ธรรมศาสตร์สวยงามอยู่แล้วจ้ะพี่น้องจ้า มาย่างเล่นเนาะ งามคักงามแน่จ้ะพี่น้อง พาหมามาย่างเล่นเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็เคี้ยวคักขนาด โอ้ยมือก็สิสั่นๆเนี่ยเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ได้เอาขาตั้งกล่องมาเนาะจ้ะ บ่แม่นบ่ได้เอาขาตั้งกล่องมาบ่ บ่ได้เอาไม้กันสั่นเนาะ มื้อนี้ปล่อยมันจ้ะเพราะว่าปกติบีก็สิใส่เสือกเนาะ เปตี คอมเฮีย งามคักจ้ะพี่น้อง บีมักไปนั่นนี่แหละเขาป่าพาดงหาเห็ดหาหอน หลงรักธรรมชาติเลยจ้ะตั้งแต่มาอยู่นี่เนาะ ดีบี นี่แหละจ้ะปลาเห็ดเห็ดตะไคร้เห็ดเพิงเห็ดเพิงน้อยเห็ดเพิง หางนกยูงเห็ดเพิงจักสมปีเห็ดเพิงจ้ะ นี่ก็คือ <laughs> ขอนบักใหญ่อันนี้คือแต่ละปี สิมีเห็ด นางฟ้าบอกเขาเอิ้น เห็ด เห็ดนางลมนางฟ้าน่ะจะเต็มขอนนี่เลยจ้ะ แต่ละปีเนาะท่านหาเห็ดออกเนาะจ้ะ เนี่ยเต็มเลย ตอนแรกๆบีมาเห็นเนาะบีก็บ่ฮู้ว่ามันเป็น หยังเนาะจ้ะ บีก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นเห็ดหยังเนาะก็บ่เก็บได้จ้ะแต่บ่เบิ่งคล้ายๆ อยู่ว่ามันเป็น มันเป็นเห็ดที่กินได้นะแต่ก็ยังบ่ศึกษายังบ่ฮู้เนาะจ้ะบีก็บ่เก็บเนาะ บัดนี้มื้อตื่นมื้อเช้ามาบีมาเห็นเขามาเก็บเนาะจ้ะ บีเห็นคนมาเก็บเต็มเลยเต็มคอนี่แหละคอใหญ่ๆนี่แหละเนาะจ้ะ งามตอนหน้าร้อนตอนซัมเมอร์จ้ะ เงียบสงบดีได้ยินแต่ อ่าเสียงนกฮ้องเสียงกระรอกเสียงแบบนี้แหละจ้ะธรรมชาติยุจิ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 ตามนี่แหละจ้ะ เนาะ บีสิมาอัน หาข้างบักทั่วน้ำจ้ะ ข้างบักทั่วเนาะบีปลูกบักทั่วแล้วแบบนี้มันใหญ่แล้วมัน มันอยากหาอัน หาอันเลื่อยขึ้นแล้วจ้ะแล้วนี่บีบ่มีข้างเนาะ บีก็สิมาหักเอาไม้น้ำมันนี่แหละจะไปเฮ็ดข้างบักทั่วเนาะ นี่แหละไม้ตามธรรมชาตินั่นนี่จะบีบีสิเอาเนาะ เอาพอให้มันเลื่อยขึ้นได้นะจ๊ะ นี่แหละก็สิเอาไม้ ประมาณนี้แหละจ้ะเนี่ย เฮ็ดข้างให้มันเลื่อยขึ้นได้ซื่อๆเนาะ เนี่ย ก็สิเอาหาใหม่ในนี้ซะก่อนจ้ะพี่น้องจ้ะ เรื่องของเรื่องมาหาใหม่อันข้างมักทั่วเนาะ นี่แหละก็หาเอาในนี่แหละบีได้แล้วเนาะอันหนึงอันนี้ สิเอาจักสิบอันจ้ะพี่น้องจ้ะ อันน้อยอันยาวอันหยังก็เอาละนี่ เอาประมาณนี้แหละเนาะ ตอนแรกว่าบีสิซื้อที่เป็นเหล็กนั่นนะจะในซูเปอร์มาร์ทในร้าน ในร้านอัน ขายต้นไม้เนาะจ้ะ บีไปเบิ่งแล้วอันหนึง อันละสามยูโรโอ้ยบ่ซื้อดอกเพราะว่า อันซื้อเทื่อนึงมันก็ได้ใส่ได้หลายปีนะจ๊ะที่มันเป็นเหล็กเนาะ แล้วบัดนี้ เออซื้อเทื่อนึงมันก็คุ้มนั่นแหละถ้าซื้อเป็นสิบอันก็สามสิบยูโรก็เลยว่าโอ๊ย บ่ดอกหาในป่าก็ได้ ก็สิเอาประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง หาเอาหักอันหักเอาไว้ในป่านี่แหละไปเฮ็ด เนี่ย เอาจักสิบอันจ้ะเพราะว่า มันต้องเฮ็ด ประกบกันเนาะ โอเคเดี๋ยวบีหาใหม่ก่อนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันอยู่เฮือนว่า สิไปเฮ็ดจังไดเนาะจ้ะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีอีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะหลังจากที่บีไปเอาไม้เนาะเอาไม้ที่มาเฮ็ดข้างบักทั่วเนาะจ้ะ เนี่ยไปเอาไม้อันนี้มาเนาะจ้ะ ไปเอามาอยู่ในป่าเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะไปหามาในป่าเนาะ ได้แบบนี้มาแล้วเนาะจ้ะ แล้วบีก็เสียมาใส่ในวังข้างบักทั่วนี่เนาะจ้ะเนี่ย บ่จักว่ามันสิพอหรือบ่เนาะ ก็สิประมาณนี้แหละจ้ะเบียวมาประมาณสิบอันนี่แหละ เนาะ โอเคก็มามาเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่ต้องไปซื้อ มันยาวโพดจ้ะพี่น้องจ้ะ บีไปหามันเนาะบางยานี่ มันบ่พออันหนึ่งจ้ะ ปลูกกินเอาพี่น้องจ้ะประหยัดไปนะมันจะบ่ได้ซื้อเพิ่น <laughs> มักเฮ็ดแนวนี้เด้อจ้ะ ไผมักเฮ็ดอันใดก็เฮ็ดเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เนาะ โอ้ บ่ขาดเนาะ เหนียวกระดักกระดอ มันยาวโพดเนาะ ได้แล้วบัดนี้อึ๊บ โอเค ต่อไปต้นมันก็สิเลื่อยขึ้นแน่นี่เนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะมาจัดแต่งมันเนาะจ้ะ เสียบมันไว้เบิ่งซะก่อนว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะ อึ๊บ เอาต้นนี้เพิ่นคืออยากลมล่ะ ต้องเอาลงไปลึกนิดนึงเนาะจ้ะ ต้นนี้ก็เสียบไปนี่ละ ให้เพิ่นเลื่อยไปหากันเองเนาะจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้ก็พอดีแล้ว ต้นใดยอดมันยาวขึ้นแล้วมันก็อยากเลื่อยจังซี่นะจ้ะบีก็ไปหาใหม่มาเนาะ บ่ได้ซื้อจ้ะพี่น้องจ้าไปหาในป่า <laughs> แต่ก็สิบ่งามแน่ก็บ่เป็นหยังจ้ะ ธรรมชาติธรรมชาติจ้ะพี่น้องจ้ะ ธรรมชาติล้วนๆจ้า จังนั้นก็สิเป็นหมากให้กินเนาะ บางต้นเพิ่นกับพันกันแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะเพราะว่าเพิ่นบ่มีอัน ไม้พันขึ้นเนาะ เฮ็ดแนวนี้ก็ม่วนไปอีกแบบจ้ะพี่น้อง มันอยู่เฮือนเซ็งๆนั่นแหม จักสิเฮ็ดหยังจ้ะ โอ้ แดดฮ้อนจ้ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะข้าวหมักถั่วบีเนาะ เอาประมาณนี้ไว้ก่อนเนาะ <laughs> ถ้าเบิ่งเนาะจ้ะถ้าติดตามตอนต่อไปเด้อจ้ะพี่น้องว่ามันสิเป็นหน่วยเป็นหมากขึ้นมาให้กินบ่เนาะ อันนี้บ่แม่นบักถั่วไทยเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะบีลืมบอกตอนแรกเนาะ เป็นบักถั่วเป็นแบบฝรั่งนะจ้ะ เป็นแบบยาวนิดนึงยาวประมาณนี้จ้ะ หน่วยมันน่ะหน่วยที่เป็นแข็งๆที่เพิ่นเอาไป ต้มแล้วเอามาอัน ดองไว้ในน้ำเกลือนะจ๊ะ นั่นแหละถั่วฝรั่งมันสิเป็นถั่วสั้นๆดอกจะบ่แม่นถั่วยาวเนาะ แล้วก็มันสิหน่วยแข็งๆนะจ๊ะเพิ่นเอามาไว้ดองไว้ กินยามยามหนาวจั่งซี้นะจ๊ะ เออ ถั่วดองที่เขาไว้ดองในขวดน่ะเออประมาณนั้นแหละบีบอกบ่ถึงเนาะ บ่แม่นถั่วฝักยาวเด้อจ้ะ อ่าบีบ่มีเม็ดถั่วฝักยาวเนาะจ้ะ ก็หาซื้ออยู่กับพี่คนไทยเพิ่นเพิ่นบ่เพิ่นบ่มีเนาะจ้ะเออบีก็บ่ได้ซื้อเนาะก็เลยเอาถั่วนี่มาปลูกลองเบิ่งจ้ะตอนแรก บีก็ไปซื้ออันเม็ดมาจากนี่แหละจ้าซื้อเม็ดมาจากที่บีอันพาไปร้านท่าเออพาไปร้านขายดอกไม้น่ะจ้ะที่บีไทยเบิ่งเนาะนั่นแหละบีไปซื้อเม็ดมันมาจากนั้นแหละจ้ะ ก็ลองปลูกเบิ่งเนาะจ้ะปกติก็บ่เคยปลูกจักเทื่อนะ ก็เลยลองปลูกเบิ่งเนาะถ้าปลูกดีหรือว่า เออผักอันนี้มันขึ้นดีผักอันนี้ขึ้นบ่ดีก็ปีหน้าเฮาก็จังสิได้ฮู้เนาะจ้ะว่าเออผักอันนี้มันขึ้นแล้วมันงามเด้อจังประมาณนี้นะก็ได้ปลูกปีหน้าต่อไปเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ปีนี้ก็ปลูกไว้เบิ่งส่ำนี้ซะก่อนเนาะถ้ามันได้กินผลผลิตดีก็ ก็ปลูกอีกเนาะจ้ะปีหน้าเนาะเพราะว่า ปลูกได้แค่หน้าร้อนเนาะจ้ะ สามสี่ เดือนห้าเดือนจังซี่ บ่ฮอดห้าเดือนจ้ะพี่น้องจ้ะเต็มที่ก็ สี่เดือน สามสี่ เดือนนี่แหละจ้ะเนาะหน้าร้อน แล้วก็ บีต้องหาปลูกผักที่เป็นแบบว่าออกไวแล้วก็กินไวนะจ๊ะปลูกประมาณสี่อาทิตย์หกอาทิตย์ก็ได้กินประมาณนี้นะจ๊ะเพราะว่า สิไปปลูก หลายกว่านั้นมันก็บ่ได้เนาะคือบักฮุ่งสิก็อยากปลูกบักฮุ่งด้วยจ้ะเพราะว่าบักฮุ่งมันก็แพงเนาะอยู่นี่เนาะแต่ว่า อ่า สถานบ่แม่นสถานการณ์เขาเรียกว่า อ่าฝนฟ้าพยากรณ์หรือว่า <laughs> เอออากาศนั่นล่ะมันบ่เอื้ออำนวยเนาะจ้ะถ้าปลูกก็ปลูกได้อยู่จ้ะแต่ว่าปลูกไว้ในกระถางตอนเนาะ เพราะเวลาหน้าหนาวก็ต้องเอาเข้าไปในบ้านจังซี่นะเนาะจ้ะอันนี้คือปลูกผักเป็นแบบ กินหน้าเดียวแล้วก็เก็บแล้วก็ทิ่มไปเลยนะจ้ะแต่แบบนั้นปลูกได้แต่ว่าสิไปปลูก เป็นแบบ พืชระยะยาวปลูกบ่ได้เนาะจ้ะ ก็หาพืชที่มันเป็นแบบคือหัวอะราดิเซียนั่นไหมแรดิชเนี่ยจ้ะ ปลูกประมาณสี่อาทิตย์หกอาทิตย์ก็ได้กินบาง บางคนเพิ่นปลูกเก่งเพิ่นมี หลักสูตรเนาะจ้ะเออ <laughs> เพิ่นก็สี่อาทิตย์เพิ่นก็ได้กินเป็นหัวแล้วเนาะจ้ะ ก็ปลูกผักชีลาวปลูก คะน้าปลูกโหระพาที่มันได้กินเร็วเนาะจ้ะ แล้วปลูกได้จ้ะแต่ว่าถ้าไปปลูก พืชระยะยาวกินบ่ได้เนาะเดี๋ยวมันหิมะมามันก็ตายจังซี่นะจ้ะเนาะ น้ำก็หดปกติอะจ้ะบีก็เอาน้ำที่ให้เบิ่งอะไรทางหลังเนี่ยจ้ะหดปกติเนาะ ตอนแรกมากก็หดจ้ะ บีก็ มื้อใดฝนตกก็บ่ต้องหดจ้ะมื้อใดฝนบ่ตกก็มาหดเนาะหดก็มันก็หิวน้ำคือเฮาเนาะจ้ะปลูกไว้ก็อยากเห็นผลผลิตจ้ะพี่น้องก็จ้ะก็ต้องหดน้ำมันเนาะจ้ะเออมันก็หิวคือเฮานี่แหละถ้ามันได้หดน้ำมันก็ซื่นขึ้นมันก็งามมันก็มีผลผลิตให้เฮากินเนาะจ้ะเฮ็ดหยังคือกันจ้ะพี่น้องจ้ะ เฮาก็ นับหนึ่งคือคือกันจ้ะพี่น้องจ้ะ นับหนึ่งสองสามสี่ไปเรื่อยๆเนาะจ้ะผลผลิตก็คือกันเนาะจ้ะถ้าเกิดว่าเฮาปลูกแล้วเฮาก็อยากงอกงามเนาะจ้ะเฮาก็อยาก เบิ่งความสวยงามของมันจังซี่นะเฮาก็อยากได้ผลผลิตที่ดีเพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องหมั่นดูแลรักษาพรวนดิน ใส่ปุ๋ยจังซี่นะจ้ะถ้าเกิดว่าเฮาเฮ็ดสม่ำเสมอเฮาก็ได้เฮาก็ได้กินหรือว่าได้ผลผลิตดีเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ โอเคว่าหลายอย่างห่างจ้ะพี่น้องจ้ะมื้อนี้พามาปลูก <laughs> พาอัน ไปเอาอยู่ป่าแล้วก็มาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเออก็สิประมาณนี้แหละตอนแรกบีว่าบีสิซื้ออันที่ว่า มันอยู่ในร้านในร้านขายต้นไม้ที่บีพาไปเบิ่งเนี่ยจ้ะบีไปเบิ่งแล้วมันอันนึงไม้ไม้นึงแบบนี้ แต่ว่าอันนั้นมันเป็นเหล็กเนาะจ้ะถ้าเกิดว่าซื้อเทื่อเดียวก็ใช้ได้เป็นสิบปีจังซี้นะเออมันก็ดีอยู่เนาะจ้ะแต่ว่าโอ๊ยบีบอกว่า ลองเบิ่งซะก่อนเอาไม้อันนี้เฮ็ดเอาถ้าเกิดว่ามันดีก็จั่งไปซื้อแบบนั้นเนาะ อันนึงแบบนั้นน่ะสามยูโรจ้ะแต่ว่ามันเป็นเหล็กมันใส่ได้โดนอีหลีก็สามยูโรถ้าเกิดว่าสิเอามาใส่เบิดนี่ก็ประมาณสิบกว่าอันนะจ้ะ เออก็ประมาณสามสิบกว่ายูโรบ่เอาดอกบีว่าจั่งซี้แหละ <laughs> ประหยัดไปก่อนพี่น้องจ้าบีก็เลยไปหาไม้อันไม้แบบนี้เนาะไม้แบบนี้อยู่ในป่ามาใส่ก่อนเนาะจ้ะ ก็ซื้อมาอยู่แบบนั้นนะซื้อมาสี่อันจ้ะพี่น้องจ้าเอามาไว้ใส่บีสิไปซื้อบักเขือเขือมาเพิ่มนะบักเขือเขือมาสองต้นแล้วก็ บักอ่า บักเขือเขือสองต้นมะเขือเทศสองต้นแล้วก็ กับอัน แตงกวาสองต้นจ้ะจริงๆแล้วมะเขือเทศกับแตงกวามันยังมันบ่แพงหรอกจ้ะพี่น้องจ้าหน่วยละห้าสิบเซนต์อย่างแพงก็อ่าอย่างแพงก็ยูโรหนึ่งสินะจ้ะแต่ว่ามันอยากปลูกกินเองจ้ะพี่น้องจ้ะอยากรู้เนาะ นั่นแหละ ปลูกปลูกม่วนๆไปมันก็ให้กินเนาะจ้ะ โอเคคลิปวิดีโอนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe บีนำแน่จ้าจ้าเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปเนาะจ้ะเนาะแล้วก็อืมถ้าขี้ถ้าบีตอบช้าหรือว่าจั่งใดก็อย่าเพิ่งโกรธกันเด้อจ้าพี่น้องจ้าบีไปตอบแน่นอนจ้าพี่น้องจ้าบ๊ายบายคลิปนี้ไปแล้วจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า